มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ม่ฮักอิหล่าเด้อ แม่ร่ำไห้กอดลาลูก หลังโดนตำรวจจับรู้ข้อหาที่โดนแห่สงสาร 11 สิงหาคม 2567 นายวีรพล รักเสมอวงศ์แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตได้รับแจ้งจากแฟนเพจนะคะ พร้อมคลิปภาพวงจรปิดเพื่อให้ตรวจสอบว่ามีใครรู้จักสองคนนี้หรือไม่ เนื่องจากสองคนนี้ไปขโมยบันไดอลูมิเนียมจากร้านสหกรณ์ในหมู่บ้าน บ้านทรายมูล ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี จนกระทั่งเวลาต่อมารับแจ้งว่ามีวัยรุ่นสองคนได้นำบันไดอลูมิเนียมไปขายที่ร้านขายของเก่า ซึ่งชาวบ้านทราบข่าวจึงพากันควบคุมสองผัวเมียผู้ต้องสงสัยเอาไว้นะคะ พร้อมด้วยของกลางแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.บ้านดุงนะคะ เพื่อมารับตัวผู้สงสัย พร้อมทั้งของกลางไปทำการสอบสวนค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านดุงเดินทางมาถึงสามารถควบคุมตัวนายวุฒิชัยศรีสุริอายุ 18 ปี แล้วก็นางสาวละไมชัยเสริม อายุ 23 ปี บ้านเลขที่ 245 หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีค่ะ พร้อมด้วยเด็กหญิงวราพรนะคะ อายุ 1 ปี 9 เดือนอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่ตลอดเวลาในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์แล้วก็รับของโจร เสพยาเสพติดให้โทษ จากการสอบถามนางสาวละไมให้การว่าหนูมีอาชีพรับจ้างทั่วไปยอมรับสารภาพว่าหนูขโมยบันไดอลูมิเนียมจริง จากร้านสหกรณ์ในหมู่บ้าน หนูนำไปขายที่ร้านขายของเก่า เพื่อจะนำเงินมาซื้อนมให้ลูกเนื่องจากลูกสาวร้องไห้ตลอดเวลาเพราะว่ายังไม่ได้มีเงินซื้อนมมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ แต่ยังไม่ได้ขายตาเจ้าของร้านให้เงินมา 40 บาท เพื่อไปซื้อนมให้ลูกกินก่อน ส่วนข้าวของอย่างอื่นหนูไม่ได้ขโมย มีแต่คนกล่าวอ้างพวกหนูลักขโมย ท้าให้ไปถามร้านซื้อขี้ยางได้เลยว่ามีใครเคยเห็นหนูเอาขี้ยางไปขายหรือเปล่า หนูเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่ได้แค่เดือนเดียวเอง ตำรวจนำตัวเด็กหญิงหมวยไปฝากให้เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัดอุดรธานีดูแลนะคะ จนกว่าพ่อกับแม่จะออกมา และมารับตัวเด็กไปรับเลี้ยงดูต่อไป เนื่องจากแม่ของเด็กบอกว่าไม่มีญาติที่จะฝากดูแล หนูไม่มีญาติที่ไหนอีกแล้ว มีพ่อพ่อก็อยู่ในคุกข้อหายาเสพติด ส่วนแม่เลี้ยงก็ถูกจับยาเสพติด หลังจากนั้นนางสาวปูร่ำไห้แล้วก็ได้ลาลูกสาวพร้อมบอกว่าอย่าดื้ออย่าซนนะ แม่ฮักอิหล่าเด้อ พร้อมกับหลั่งน้ำตาและรับปากว่าจะไม่ทำอีก จะหยุดทุกอย่าง ด้านนายวุฒิชัยบอกว่าสาเหตุต้องลักขโมยเพราะว่าไม่มีเงิน เสร็จจากถูกดำเนินคดีจะพาเขาไปทำงานอย่างอื่น แล้วก็จะเลิกลักขโมย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีกับนายวุฒิชัยแล้วก็นางสาวละไมค่ะ ส่วนเด็กหญิงนะคะ ที่ยังเล็กอยู่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พากันไปบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัดอุดรธานี เพื่อนำไปดูแลก่อนในเบื้องต้นเนื่องจากแม่ของเด็กไม่มีญาติที่สามารถฝากเลี้ยงเด็กหญิงได้
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ